สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องนะครับ ก็จะเอาเด่นล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวมาให้ลุ้นมาให้ชมกันอีกนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาอยู่ประมาณเจ็ด หกงวดนะครับ เข้ามาหกงวดรวดนะครับ สูตรนี้นะครับ ส่วนมากจะเข้ามาหลักหน่วยนะครับ พี่น้องบาง บางงวดก็มาสองตัวนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เรามาดูสถิติเขาครับงวดแรกนะครับ ที่เขาเดินเข้ามาสูตรนี้นะครับ เด่นล่างนะครับ ว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ได้แค่สองตัวนะครับ พี่น้องสูตรนี้นะครับ ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ สูตรนี้นะครับ เรามาดูครับว่าสูตรนี้ งวดที่จะถึงนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เรามาดูสถิติของงวดแรกก่อนนะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้สองกับหกนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้สามกับเจ็ดนะครับ ได้สามกับเจ็ดผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่แปดเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับ เลขเจ็ดก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เลขเจ็ดก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วย ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ พี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ได้หกกับศูนย์นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้หกกับศูนย์ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สองศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าที่หลักหน่วย ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สามนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ได้หกกับศูนย์เหมือนกันนะครับ ได้หกกับศูนย์เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยหกกับศูนย์ ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์หกพี่น้อง ออกอยู่ที่ศูนย์หก งวดนี้มาสองตัวเลยเห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ถัดมาได้เจ็ดกับหนึ่งผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะครับพี่น้อง ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งเลขหนึ่งก็มาเข้าที่หลักหน่วย ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ได้สองกับหกนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้สองกับหก ผลลัพธ์ก็ออกที่สองหกนะครับงวดนี้มาตรงตำแหน่งกันเลยครับ ตามสูตรก็ได้สองกับหก ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สองหกก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เดินเข้ามาประมาณหกงวดรวดนะครับพี่น้อง เดินเข้ามาประมาณหกงวดรวดนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเห็นครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมจะมาสรุปตัวเลขให้นะครับพี่น้องสองตัวล่างนะครับ ก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสรุปให้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้เข้ามานะครับ พอดีทำนั่นทำนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาก็วันนี้ก็เข้ามาก็เด่นล่าง มาให้เป็นแนวทางให้กันนะครับมามาลุ้นดูครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับเป็นสูตรนี้นะครับ มามาลุ้นเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ หมดแล้วก็ได้สองกับหกนะครับพี่น้อง ผลลัพธ์ก็ออกที่สอง หกนะครับก็มาสองตัวเลยนะครับนะครับ นี่ก็มาสองตัว สูตรคิดคำนวณแล้วก็มาได้สองกับหก ผลก็ออกอยู่ที่สองกับหก ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้พี่น้องเห็นไหมครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งก็คือสอง สี่ ห้านะครับพี่น้อง สอง สี่ ห้าแล้วก็สาม สอง สี่นะครับแล้วก็สองตัวท้ายนะครับ สอง สี่ แล้วก็ห้านะครับ แล้วก็สาม สอง แล้วก็สี่สองตัวล่างนะครับพี่น้อง สอง หกนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้พี่น้องนะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ อ่า บวกตามที่ผมขีดเลยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ มา บวกพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ห้า สี่บวกห้าได้เก้านะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ สามบวกเก้า สามบวกหกไม่ใช่เก้า สามบวกหกก็ได้เก้านะครับ เก้าบวกห้าคงที่ก็จะได้สิบสี่นะครับก็ลงท้ายด้วยเลขสี่นะครับ ก็เป็นหลักหน่วยเลขสี่ก็ ครับ แล้วก็บวกกันสี่ครั้งนะครับพี่น้อง บวกกันสี่ครั้งนะครับ ครับ สี่บวกสี่ ก็ได้แปดนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ได้สองตัวนี้นะครับ เด่นนะครับเด่นงวดหน้านะครับพี่น้อง ได้สี่กับแปดผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง ได้สี่ แล้วก็แปดนะครับ อ่า ได้แล้วจะมาตัวไหนกันครับพี่น้องได้สี่กับแปดจะมาตัวไหนกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง ได้เด่นแล้วนะครับได้สี่กับแปดจะมาตัวไหนกันครับระหว่างเลขสี่กับเลขแปดนะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับ เด่นล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ หรือว่าจะมาสองตัว พร้อมกันเหมือนงวดที่ผ่านมาสองหกก็มาสองหก หรือว่าจะมาสี่แปดนะครับหรือว่าจะมาสี่กับแปด นะหรือว่าจะมาสี่กับแปด ไม่แน่นะครับสองตัวนี้นะครับไม่แน่นะครับ อาจจะมาคู่กันเหมือนกับงวดที่ผ่านมาด้วยกันก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมติดไว้ด้วยนะครับพี่น้องสี่กับแปด แปด สี่นี่ครับ อย่าลืมติดไว้ด้วยนะครับเผื่อมาด้วยกันก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สองตัวอย่างน้อยก็ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับสี่กับแปดนี้นะครับ ก็ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามยังไม่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมา ก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสรุปให้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับใกล้ วันเวลาตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ